One two three โอเคนะครับ มาแล้วนะครับผม รถจบสวยๆทุกคันนะครับ เขาต้องเป็นคนมาปิดงานนะครับ วันนี้ Mitsubishi Triton 4x2 ตัวเตี้ยครับทำความสูงที่ชุดยกคอม้า 7 นิ้วนะครับผม จับใส่ล้อ3สา2 265/75 R16 นะครับเพื่อนๆ ก็ล้อเป็น 16x8 -30 นะครับผมนะ เป็นล้อกระทะดำนะครับ มันจะ match กับชุดยกกับความสูงระดับ 7 นิ้วอย่างสวยงามเลยนะซบโอเคนะครับ เพื่อนๆชมรอบๆตัวรถกันเลยนะครับผม ผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานนะครับเพื่อนๆดูที่มุม camber ครับนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับสูงๆลอยๆหน่อยน้องว่านเถิบมาทางนี้หน่อยครับ นี่นะครับผมอ่ะเพื่อนๆชมเนื้องานกันเลยครับนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะคอม้านี่หนาๆนะครับผม ผลงานรับประกันคุณภาพถึง 10 ปีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ครบๆเลยนะครับผมชุดแผงเบรกทุกอย่างเข้า standard ทุกจุดเลยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกันเลยครับชุดย้ายแหนบนะครับ จับประกบขันน็อตนะครับ ล็อกรัดได้เลยนะ นี่อะแดปเตอร์เพลากลางแจมๆเลยครับนะฮะโช้คที่ได้วันนี้เป็นโช้คอัพ monotube ครับจับขันน็อตเช่นกันนะครับผม เลือก stroke ที่ลงตัวเป๊ะๆเลย เอ้า มา องศาเพลากลางดีเยี่ยมเลย มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว